เฮ้ยเหนื่อยมากเลยอะเราเก็บขวดมาตั้งแต่เช้าแล้วอะได้กี่ใบแล้วมีไหมถังขยะใบเนี้ย
นี่ได้ขวดนึง
โอ้เพิ่งได้ขวดเดียวเองอ่ะ โอ้ ตั้งแต่เช้าเราเก็บขวดได้2 ขวด แล้วเราจะไปขายได้เงินกี่บาทเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยมากเลยบีมหิวข้าวไหม เหรอไปหาขวดอีกทีมีป่ะ ไหนเลี้ยงดู
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ยเอาหินมาถมหน่อยตรงนี้ฝนตกแฉะไปหมดเลยเละเทะ โอ้ยเริ่มมีแดดแล้วเนี่ยแดดก็ร้อน เฮ้ย สองคนพ่อลูกนั้นมาทำอะไรกันแถวถังขยะ
เจอไหมป๊า
ไม่เจอเลยไม่เจอเลย
คุณทำอะไรอะคุณ
กินข้าวอยู่
<laughs> นั่นถังขยะค่ะ
เอ้า ผมหิวข้าวจนตาลายแล้วครับเนี่ย
โอ้ยฮะ
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ลูกชายเหรอคะ
ใช่ครับนี่ลูกผม
นี่ถุงอะไรคะเนี่ยหาขวดกันอยู่เหรอ
ผมเก็บขวดขายครับดูดิ ตั้งแต่เช้าได้2 ใบเองครับคุณผู้หญิง
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณช่วยฉันเนี่ยตักหินเนี่ย
ให้ผมช่วยตักหินแล้วจะให้ค่าแรงผม
ใช่ค่ะจะได้มีเงินไปซื้อข้าวให้ลูกกิน
ปูเอาดิครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรครับช้อนเหรอ
หิน
นึกว่าช้อนไปกินข้าว
หัวตักหินเนี่ยหินเอาแบบข้างๆที่มันเกินๆนะคะ
อ๋อได้
มาถมตรงนี้
อ่ะบีมทำดิ
เอาหนูเอาไปเดี๋ยวมา
นี่เดี๋ยว
ถือให้
ให้ลูกผมทำก่อนนะ
โอ้น้องเขาจะทำไหวไหมเนี่ย
ทำไหวครับน้องเขาขยันมากเลย อะไรที่ได้เงินเขาทำหมดครับ
อันเนี้ยตักเนี่ยตรงเนี้ยหนูเนี่ยเกินเนี่ย
เอาไว้ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เอาไปโรย
โรยตรงนี้ครับตรงนี้ที่มีดิน โอ้ผมว่าเดี๋ยวผมทำเองเนี่ยครับ นี่อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่ โอ้ขยันขันแข็งมาก เอาพอก่อนเดี๋ยวพักเข้าไปกินน้ำกินท่าก่อนค่ะ
ผมยังไม่เหนื่อยเลย
ยังไม่เหนื่อยเหรอคะ
ใช่ ยังไม่เหนื่อยเลยครับผมยังไม่เหนื่อยเลย
โอ้ ไม่เป็นไรหยุดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปพักก่อน
โอเคครับโอเค
ไปหนุ่มน้อยเข้าไปในบ้านกันไปกินน้ำก่อนลูก
ไปครับป้าบีมป้า ไหนอะบ้านเหม็นสักหลังเลยอะ
ข้างในเลยค่ะ
ข้างในไหนครับ
เดินเข้าไปข้างในอีกค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ เอาตื่นก่อนแล้วมากินน้ำก่อนแล้ว
โอ้
อ้าวโอ้สงสัยจะเหนื่อยมากแล้วเนี่ยมาถึงก็หลับเลย
บีม ตื่นเร็ว น้ำดื่มอะไรครับเนี่ย
น้ำดื่มบ้านนายจ้า
น้ำดื่มบ้านนายบายชันวิทแอร์เหรอครับ
ใช่
โอ้อ่ะกินน้ำก่อน โอ้โหแล้วใครจะกินต่ออ่ะ ขอบคุณมากเลยครับน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอากับข้าวมาให้กิน
อ๋อครับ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 หุยเจ้าของบ้านใจดีมากเลยนะบีมนะ
ใช่ โอ้ยหิวข้าวจังเลยเมื่อไหร่ข้าวจะมาครับป๊า
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้งนั่นไงนั่นไงเจ้าของบ้านเขายกกับข้าวมาให้เรากินแล้ว
เย่
หุยอะไรครับเนี่ย
ไก่ต้มปลาซาบะย่าง
โอ้ยผมกินดีขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่หมดรอเดี๋ยวนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
อ้าวไก่ย่างจ้ะลูกไก่ย่าง
โอ้อะไรครับเนี่ย ไก่ย่างอะครับลูกผมชอบกินมากเลยครับไก่ย่าง
ไส้กรอก
บีมเสียมารยาทต้องให้เขาอนุญาตก่อน
กินได้เลยกินได้เลยไม่ต้องรอเดี๋ยวไปยกน้ำจิ้มมาให้นะ
ไส้กรอกด้วยเหรอครับ ครับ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 
เยอะเลยนะ
เอากินเลยกินเลยครับบอกกินได้เลย
นี่บ้านอยู่ไหนกันเนี่ยมาเดินเก็บขวดถึงที่นี่
อ๋ออยู่แถวนี้แหละครับขับรถเลยไปประมาณ4หมายิ้มอะครับก็จะเจอบ้านผม
สี่หมายิ้มนี่มันกี่กิโล
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันน่ะถ้าขับไปอะแล้วถ้าเจอหมายิ้ม4ตัวเนี่ยจะถึงบ้านผมเลย
โอ้ตายแล้ว
ใช่ เอากินเร็วๆบีมจะมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราได้กลับบ้านกันนะ
น้องบีมอิ่มแล้วครับป๊า
ป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันบีม
เป็นไงอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวเอาค่าแรงไปด้วยจ้า
โอ้ค่าแรงอะครับ
อันนี้จ้า500เอาไว้ซื้อข้าวให้ลูกกินนะ
แบงค์จริงป่ะครับเนี่ย
ไม่จริงสิคะ
ทำไมมันเหมือนแบงค์ปลอมเลยอะมันซีดๆอะดูสิ
แบงจริงจ้า
อ๋อแบงค์จริงเหรอครับ
จะโม้ปะเนี่ย
แบงค์จริงบีม ขอบคุณเจ้าของบ้านเขาเลยขอบคุณครับว่าแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะผมขอเอาไก่กลับไปกินนะ
เอาไปได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลยครับ ป้าบีมกลับบ้านกัน
กลับบ้านกันดีๆล่ะ
ตังค์500ด้วย
ไปหาสีมายิ้มก่อน
เจ้าของบ้านใจดีมากเลยอะเราขนหินแป๊บเดียวเขาให้เรามา500ไปบ้านกัน
นี่ไงหมายิ้มตัวที่หนึ่ง